ครับวันนี้มาพร้อมกับตัวชุดโปรนะครับเป็นชุดจบนะครับที่ช่วยให้รถคุณนั้นขับนุ่มนะครับแล้วก็นั่งสบายมากขึ้นนะครับกับโปรโมชั่นตัว4ประตูนะครับเกรด Z เกียร์ออโต้นะครับโปรดาว 92,000นะครับพร้อมชุดโปรล้อแม็กโช้คแล้วก็จัดทรงโหลดย้ายแหนบนะครับแบบถูกต้องและถูกวิธีนะครับทำให้รถคุณนั้นนุ่มและก็นิ่งมากขึ้นนะครับขับขี่ได้สบายไม่ต้องไปแก้ไขช่วงล่างอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราแก้ไขช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าชุดโปรมีอะไรบ้างครับเชิญเลยครับชมเลยครับ ครับในชุดโปรของเรานะครับ 92,000 ตัว 4 ประตูเกรด Z เกียร์ออโต้นะครับก็จะมีตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ MK Sport นะครับเป็นล้อของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับสีดำด้านนะครับหยอดขาวนะฮะ T37 ก้านยกล้อจะมีขนาดนะครับหน้ากว้างของล้อเนี่ย9นิ้วนะครับล้อเป็นขนาด18นิ้วนะหน้ากว้างล้อที่สัมผัสกับพื้นถนน9นิ้วนะฮะล้อจะไม่ล้นนะครับรัดเข้ากับยางตัว D-Stone Storm Z ตัวนี้นะครับเป็นยางไทยนะฮะลืมบอกไว้ว่าล้อตัวนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นล้อเบานะครับซึ่งจะเพิ่มสมรรถนะให้ตัวรถเนี่ยขับ ดีขึ้นแล้วก็ขับง่ายขึ้นเพราะว่าเรามันเบาเนาะก็ไม่ต้องมาควบคุมพวงมาลัยที่มันหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเราเลยเลือกใช้ล้อเบาเอามาจัดชุดโปรให้ลูกค้านั่นเองเนาะและในชุดโปรนะครับก็จะมีโช้คให้ด้วยนะครับโช้คตัวนี้จะเป็นของ Profender Jumbo นะครับที่ให้สมรรถนะที่ดีมากๆนะครับกับรถจัดทรงย้ายแหนบแล้วก็ดัดแหนบนะครับโช้คตัวนี้มีความหนืดค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าเราจะเอามาช่วยหยุดนะครับตัวแหนบนะฮะแหนบก็เหมือนสปริงใช่ไหมฮะถ้าเราดัดแหนบเนี่ยนะครับแหนบมันจะอ่อนมากกว่าแหนบเดิมที่มาจากโรงงานนะ สำหรับตัวแหนบนะสำหรับตัวโช้คเนี่ยนะครับเป็นโช้คขนาดนะครับกระบอก57มิลนะครับลูกสูบ35มิลนะครับแกนโช้ค18มิลนะครับแกนโช้คนะครับแกนโช้ค18มิลนะครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเปลี่ยนให้จบสุดๆชุดนี้ขับนุ่มนวลแน่นอนนะครับจัดทรงแล้วต้องเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับเพื่อให้ดึงสมรรถนะรถออกมาได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เสริมความปลอดภัยและถูกวิธีโช้คจะไม่ยันนะครับเลือกที่จะใช้เปลี่ยนโช้คโหลดดีกว่านะครับ ต่อมานะครับอุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นการย้ายแหนบนะครับซึ่งเราจะใช้ตัวนะครับ แป้นปรับองศาโช้คนะครับตัวนี้จะเป็นแป้นตัวเตี้ยนะครับเพื่อให้รองรับน้ำหนักการดีดตัวของตัว แหนบนะครับ รองรับการดีดตัวของแหนบได้ดีมากขึ้นนะครับเนี่ยฮะปุ๊บนะครับ มันจะประกบ นะครับอย่างเงี้ยนะครับ มันจะประกบได้พอดีจะไม่เหมือนของที่ติดมาจากโรงงานนะครับเพราะว่าของที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะมีส่วนเว้าส่วนตรงนี้นะฮะเวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับเวลารถมันทิ้งตัวน้ำหนักลงมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับองศาไม่ได้นะครับทรงตัวไม่ดีนั่นเองเนาะ นะฮะต่อมานะครับในชุดก็จะมีตัวเต้าย้ายแหนบนะฮะซึ่งเป็นงานของเราที่สั่งผลิตเองนะครับเต้าย้ายแหนบนะฮะ มีล้อแม็กนะครับเป็นงานที่เราสั่งผลิตขึ้นมาเองเนาะนะฮะ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะใช้เป็นตัว เหล็กรองปีกนกนะครับซึ่งเป็นงาน CNC อันนี้เราก็สั่งผลิตเองเหมือนกันนะครับอุ้ยน็อตหล่นนะฮะขอโทษทีครับ นะฮะ แล้วก็ตัวแก้เพลากลางนะครับพร้อมกับนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับช่วยทำให้พวงมาลัยเนี่ยนะครับไม่เร็วนะฮะแล้วก็หน้าไม่ไวด้วยนะครับเวลาที่รถลูกค้าขับผ่านพื้นถนนผิวไม่เรียบเนี่ยนะครับรถมันจะไม่ดึงจะไม่คลืดไปตามท้องถนนนะฮะตัวนี้สมรรถนะดีมากนะฮะ ตัวนี้เป็นโช้คหลัง นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดดุมนะครับ ปิดดุมล้อตรงนี้นะฮะ นี่เราแถมให้นะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะแล้วก็น็อตล้อสีดำ นะฮะในชุดโบ นะครับ มีอะไรอีกในชุดนี้นะฮะ ก็ไม่มีแล้วนะครับก็โปรนี้เนี่ยนะครับเราจัดให้เต็มที่นะครับเราเน้นความนุ่มนวลของการขับขี่นะครับไปชมวิธีการติดตั้งแล้วก็สูตรการดัดแหนบกันเลยครับเชิญเลยครับ ครับและตอนนี้ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือการรีดแหนบนะฮะเราจะใช้ สูตรของพี่ตั้มเนี่ยนะครับในการรีดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งแหนบเนี่ยจะนุ่มไม่แข็งนะครับ แต่ก็จะบรรทุกได้น้อยนั่นเองนะฮะ แหนบจะไม่เป็นคลื่นเป็นลอนนะครับว่าเราใช้เครื่องรีดพิเศษนะครับ แล้วก็ มีการตั้งค่าน้ำหนักปอในการกดพอดีพอดีนะฮะตัวนี้เนี่ยจะทำให้แหนบเนี่ยนุ่มนะครับ รถที่ลูกค้าจะได้ไปขับขี่เนี่ยนะครับ จะออกไปทางนุ่มนวลนะครับไม่แข็งกระด้างนะฮะบวกกับโช้ค Profender นะครับซึ่งมีความหนืดค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหนบเนี่ยเวลาดัดแล้วเนี่ย นะครับมันจะนุ่มกว่าแหนบเดิมที่มาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาโช้คที่มีเขาเรียกว่ามีค่าความหนืดที่ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าแหนบเนี่ยนะครับเวลารถมันตกหลุมเนี่ยนะครับแหนบเนี่ยมันจะลงเร็วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโช้คเนี่ยมันจะต้องหนืดนะฮะมันจะต้องหนืดเพราะว่าถ้าเราใส่โช้คแก๊สหรือว่าโช้คที่นิ่มเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้รถเนี่ยกระแทก นะครับแล้วก็ย้วยนะฮะผมถึงบอกว่าโช้คเดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโช้คเดิมเนี่ยมันเป็นโช้คแก๊สแล้วก็มันจะนิ่มแล้วก็ย้วยก็คือลงเร็วแล้วก็ขึ้นเร็วนะฮะคือจังหวะ bump มันจะ bump เร็วแล้วก็เวลา rebound ก็จะ rebound ขึ้นเร็วนะครับรถมันเลยโยนนะฮะนั่นคืออาการหนึ่งที่เราแก้นะครับตัวนี้เนี่ยจบปัญหาเลยนะครับจบแน่นอนสูตรพี่ตั้มสุดยอดบอกเลยครับเบอร์หนึ่ง ครับหลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ในช่วงการนำรถออกมา test นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนโช้คแล้วนะครับ อาการโคลงเคลงนะครับ หายไปนะครับรถนุ่มขึ้นนะครับ ไม่กระด้างนะครับ การยึดเกาะถนนดีนะครับ ก็วันนี้เราก็ ไม่ได้ test ด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็จะขี่เป็นปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ บน ท้องถนนที่มีหลุมบ้างขรุขระบ้างนะครับ เป็น ถนน ที่ใช้งาน ทุกวันที่เราใช้งานทุกวันเนาะถนนเมืองไทยเนาะนะครับ ไม่ได้ test ในสนาม นะฮะ feeling ดีมากนะครับรถนุ่มแล้วก็การยึดเกาะถนนดีนะครับ ไม่โคลงไม่เคลง นะฮะ โช้คนะครับเราเปลี่ยนให้มันสั้นขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาจ้ำคอสะพานเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้ยันไม่ได้กระแทกนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ ถ้าโช้คมันยันมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้โช้คแตกหรือว่ามีรอยรั่วก็ได้นะครับสำหรับโช้คเดิมนะ เราเลยทำการเปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender ให้ลูกค้านะครับ มีความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 110 นะฮะ รู้สึกว่าเหมือนจะขับแค่ 70-80 นะฮะ ตอนนี้ ก็มีคนนั่งหลังมาหนึ่งคนนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวนะครับจาก พี่บกิจนะครับ เป็นไงครับพี่เอกครับ อยู่ข้างหลัง หลับไปแล้วมั้ง
นุ่มสบายครับ
ง่วงไหมครับ
เริ่มง่วงแล้วครับเพราะกินข้าวอิ่มแล้ว
<laughs>
ได้ทดลองไปแล้วครับ
โอเค เมื่อกี้พี่เอกเอาไป test แล้วนะครับ ก็นุ่ม นะครับ นุ่มนวลเหมือนขี่เมฆครับเหมือนที่ผมโม้ไว้นะฮะ ครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ กับรถของน้องต้นชิษณุพงศ์นะครับ ลูกค้าจากโคราชนะครับ ก็ติดฟิล์มใส่กระบะ liner เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ ต้องการความนุ่มนวลนะครับ ในรถที่แต่งจัดทรงจบแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปแก้รอบ 2 แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำการแต่งให้นะครับ เหมือนในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ไป test ให้เรียบร้อยหมดแล้วรับประกันได้ว่ารถไม่มีแข็งกระด้างแน่นอนนะครับ ขับด้วยความเร็วสูง 106 107 นะครับจ้ำคอสะพานนะครับ รถไม่วืดนะครับ รถไม่มีอาการโคลงเลยนะครับหนึบมากๆนะครับ ใครสนใจก็นะครับสอบถามพี่บีเข้ามาได้เนาะนะครับ ที่เราทำอีซูซุกิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาพบกันโอกาสหน้านะครับ วันนี้เดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถของน้องต้นรอบคันกันเลยครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆเชิญเลยครับ